เดี๋ยวไปรวมกันเป็นภาพแบบนี้ จะได้ดูยังไงภาพมันไม่วายจริงมันต้องเป็นวายแบบนี้เว้ยพอนอนแล้วมันเป็นภาพแบบนี้พอดี
อย่าทัดนะ ตั้งการรอนะ
อันนี้เป็นภาพแบบนี้ วางไว้ก่อน
เยี่ยวไอ้บอลเยี่ยว
แต่เอาดูคุกกี้รันครับมาตั้งที่บอยครับ แล้วไหลทะลุช่องมาสวยยิงลูกนี้แล้วก็มาจังหวะสุดท้ายโอ้โหแบงค์ครับ โอ้จังหวะนี้ยิงผ่านตัวผู้รักษาประตูไปแล้วแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่เกือบได้ประตูตีไข่แตกครับจังหวะเมื่อสักครู่ของคุกกี้รัน โอ้โหดูครับทางด้านเกียรติเพชรครับจังหวะไปชะล่าใจครับกองหลังยืนห่างครับ
จริงๆเนี่ยสกอร์เนี่ยเป็นทางด้านเกียรติเพชรเนี่ยนำอยู่ 2-0 นะครับ
เอ้า ฉลองแชมป์นานไปหน่อยเหรอ ฉลองแชมป์นานไปหน่อยเหรอ
เปิดยัดมาดูก็ไปแย่งกัน2คนจังหวะนี้ยังเก็บกลับมาได้ครับบอลไปตั้งกันใหม่ครับโอ้โหวันนี้ยาวครับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับให้กับทางด้านเกียรติเพชรครับ
นี่ต้องเสียบชาร์จให้พี่
โอ้แล้วโดนลุมกินโต๊ะจังหวะนี้นี่โอ้ดูผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นครับแล้วก็ให้เป็นลูกฟรีคิกกับทางด้านเกียรติเพชรครับแล้วแม่เรียกว่ามีโอกาสเลยครับ ที่น่าจะได้โอกาสลุ้นประตูครับจังหวะลูกฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษครับเยื้องไปทางด้านซ้ายครับ ระยะทำการเลยครับตรงนี้ครับ
พี่ปูเนี่ยวันนี้ทำไปแล้ว1ประตูครับหลุดเดี่ยวตะกี้ครับ ยิงลูกนี้แล้วฉลับโอ้โห โอ้โหนี่ฉลับดีด้วยนะฉลับแล้วเปลี่ยนทิศครับผู้รักษาประตูเนี่ยไปไม่ทันจริงๆครับ
โอ้แล้วเรียกว่าแม่จังหวะนี้หลงเลยครับ โอ้บอลมันมาฉลับแล้วก็ต้องบอกว่าแม่มันเป็นใจให้สำหรับเกียรติเพชรครับพี่ปูประตูที่2ของตัวเองครับแล้วเป็นประตูที่3ให้กับทางด้านเกียรติเพชรครับขึ้นนำเป็น3-0ครับโอ้โหกีรันแล้วว่ายิงไปฉลับกำแพงครับโอ้ตั้งก็ต้องบอกว่าจริงๆอะตั้งได้ดีแล้วกำแพงนะแต่ว่าโอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่ามีโชคช่วยนิดๆด้วยครับแม่สำหรับเกียรติเพชรครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ แม่เนี่ยเท้าหนักจริงๆครับ
ไว้จะโดนท้ายนะ
ก๊อฟ สองคนนี้ชื่ออะไรนะ สอนชัยอะไรนะ
สอนทอง
อันเนี้ย อันไหน อันเนี้ยสอนทอง อันนี้ชื่ออะไร
เป็นธนงเดช
11ธนงเดช
นี่คนนี้สอนทอง เนี่ยคนนี้สอนทอง
บอลดูว่ามองข้างหน้าอยู่ ยังไงครับแม่ขึ้นหน้าลำบากครับบอลกลับไปตั้งกันใหม่หลังบ้านเลยครับ มาตั้งกันใหม่ครับค่อยๆเล่นแล้วตอนนี้เกียรติเพชรนำ3-0ครับโอ้แล้วว่าคุกกี้รันวันนี้มาโดนเร็วไปหน่อยครับ
ไม่ต้องคิดมากครับเหมือนกับว่าเป็นการวอร์มช่วงเหมือนปิดซีซั่นครับ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าเนี่ยน่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้ครับ
ตัวผู้เล่นก็น่าจะพร้อมเพรียงมากกว่านี้ครับฤดูกาลนี้สังเกตเอาแล้วดูจังหวะนี้หลุดมาได้ทางขวาครับยิงยัดโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับประตูนี้ครับ
โอ้โหนี่มันรุนแรงจริงๆครับผู้รักษาประตูนี่ปัดแล้วก็ปัดไม่ออกครับลูกนี้ โอ้โห ใช้ได้แล้วลูกนี้เต็มเท้าดีจริงๆครับ
โอ้แล้วต้องบอกว่ากองหลังตัวสุดท้ายนี่ยืนเกาหัวยิกๆเลยครับยาวครับ ประกบตัวต่อตัวเอาไม่อยู่แม่ความเร็วเมื่อสักครู่เป็นต่อชัดเจนครับหลุดมาทางด้านขวาแล้วยิงยัดเสาแรกผู้สาวตูปัดไม่ออกครับโอ้เรียบร้อยเลยครับตีไข่แตกมาแล้ว1-3ครับรถทดแหวก3จังหวะนี้ไม่ได้ครับแม่แต่ยาวเกินไปครับ
สอดสายตาดูข้างสนามว่ายังมีตัวทีเด็ดทีเด็ดอยู่พอสมควรนะทั้งสองทีมเลยครับ
ใช่ครับก็เรียกว่ายังมีตัวผู้เล่นข้างสนามให้เลือกใช้สอยอยู่ครับก็ยังมี เรียกว่าไม้เด็ดครับยืนรออยู่ที่ข้างสนามหลายคนครับทั้งสองทีม
แต่ต้องอย่าไปประมาทนะแม่เมื่อวานนี่เรานี่นำไปก่อน 2-0 นะแม่สุดท้ายเนี่ยก็โดนครับ ยินดีด้วยทางนั้นปืนใหญ่ครับ ในรอบ 9 ปีครับ น่าจะได้ไปลูก โอ้ แล้วปล่อยลูกนี้ช้าเนี่ยเพื่อนต้องช่วยเตือนครับ ทางด้านซ้ายว่างโยนมาเลยครับซ้ายแบงค์โล่งๆเก็บบอลลงไว้ก่อนครับดูดมาโจ๊ก หนูจะดีดกันสั้นๆ อย่าบังได้ลูกนี้แล้วคืนทางด้านบีก่อนนะ สกอร์เนี่ยตามหลังอยู่แค่2ลูกเองครับแหมทางด้านคุกกี้รันถือว่ายังมีโอกาสครับ เกียรติเพชรนี่นำอยู่3-1เนี่ยได้ประตูเร็วจริงครับ แฝง ตัวต่อตัวกับบอล แม่ลูกนี้แล้วไม่ผ่านครับ
จังหวะนี้จ่ายง่ายเกินไปแล้วก็มีการขยับอีกแล้วครับที่ข้างสนามของทางด้าน คุกกี้รันครับ เปลี่ยนตัวออกมาเลยครับทางด้านบีครับ
ตัวคนไหนชื่อเยอะ คนนั้นคนนี้ส่งมา คนนั้นน่ะชื่อยา แปดเมื่อกี้ได้จุดโทษด้วยนะเว้ยยิงไอ้บอย ปั้งชนปุ้งสวนเต้ยปุ๊บยิงสวนเลย เลย เหี้ย คนละเฟลเลย
เมื่อวานไง
เออ
ที่มันไม่น่าได้
น่าได้
แล้วพลิกมาจังหวะนี้ตุยปุ๊โอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ พี่ปุ๊นี่แกเรียกว่าต้นตำรับฟุตบอลชายเดี่ยวเลยครับ นี่เจ้าของต้นตำรับเลยครับแม่ แล้วให้ตรงกลางมาสวนอยากจับบอลลั่นไปอีกครับแล้วตู้ก็จะโดนสวนกลับทางซ้ายมาอีกแล้วครับปุ๊ นี่แกขัด
ตำแหน่ง
โอ้โห
ใช่ครับต้องบอกว่าเนี่ยคือมัน
จังหวะ
ศูนย์หน้าครับแหมบางทีดูแล้วเหมือนจะงกบอลนะแต่ว่า พอลากไปกับบอลแล้วก็ต้องทำเองนะครับ
บางทีอาจจะต้องมีความเห็นแก่ตัวนิดๆครับสำหรับ ผู้เล่น ในแนวรุกจบสกอร์
ไม่ได้ช่องไม่จ่าย บอลช่องไม่จ่าย
เปิดยัดมาสวยครับยัดจับแรกแม่ไม่ค่อยดีแล้วตัวจังหวะนี้ พนงเดชยังไงครับคืนกลับมาแล้วสอนทองชิปไปทางซ้ายจังหวะนี้สวยยิงโอ้โห โอ้นี่ครับเพื่อนทำมาสวยมากครับจังหวะนี้ครับทางด้านเกียรติเพชรครับโอ้โหพี่ปุ๊ ยิงลูกนี้ไม่ได้ลุ้นครับโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะทางด้านสอนทองนี่ยกมาให้โอ้โหเสาสองสวยมากครับ โอ้นี่เท้าช่างทองเลยครับจังหวะยกน้ำหนักนี่พอดีพอดีครับ แล้วเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับตอนนี้เอาทางด้านโจ๊กออกไปครับสำหรับ ทางด้านคุกกี้รันครับตอนนี้มีขยับผู้เล่นในแนวรุกอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นทางด้านเต้ยครับขึ้นมายืนเป็นศูนย์หน้าแล้วตอนนี้ ขยับแบงค์ลงต่ำครับมีการเปลี่ยนแปลงแก้เกมเล็กน้อยครับตอนนี้สำหรับทางด้านคุกกี้รันครับ ก็เป็นทางด้านบอยเนี่ยมาเป็นตัวขับเคลื่อนเกมตรงกลางซะส่วนใหญ่ครับ ให้ทะลุมาสวยยะ พลิกแล้วดูครับ บอย ให้ทางขวาเตยเพิ่งลงมาใหม่ยังเรี่ยวแรงก็ยังน่าจะยังสดอยู่แล้วบอยยิงลูกนี้โอ้โห โดนแล้วจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับ จังหวะเหมือนบอลเนี่ยฉลับผู้เล่นของทางด้านเกียรติเพชรครับเราไปออกหลังครับแม่ผู้ตัดสินให้เป็น corner kick ทางฝั่งขวาครับ แล้วแม่สกอร์แบบนี้กับเวลานี่ยังพอมีเวลาอยู่ครับ เหลือในช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหเรียกว่าตามหลังอยู่2ประตูแล้วสำหรับคุกกี้รัน1-3ครับ จะกลับมาได้หรือเปล่าครับแม่อาร์เซนอลเมื่อวานตามหลัง2ลูกนี่กลับมาได้ครับ กลับมาแล้วชนะด้วยต่างหากครับแม่ เพราะฉะนั้นฟุตบอล7คนนี่เวลาเหลือแบบนี้นี่สบายๆครับสำหรับการกลับมาครับส่วนทางด้านเกียรติเพชรนี่ก็ เอาแล้วโอ้โหมาจังหวะยิงลักไก่จากบริเวณครึ่งสนามครับโอ้เกือบได้ผลครับทางด้านคุกกี้รัน บอลดักมาดูครับยาววันนี้ยังเก๊ๆยังกังอยู่มาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟแล้วเปิดไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายยาวเอาแล้วหลุดเดียวยิงหรือเปล่าจังหวะสุดท้ายโอ้โหแต่งบอลนานเกินไปครับ โอ้แล้วนั่นใต้ครับจังหวะนี้ไปแต่งบอลนานครับโอ้โหถ้าได้ยิงไปเมื่อสักครู่มีโอกาสสูงครับที่จะเป็นประตูครับ
ใช่ครับจังหวะแรกเนี่ยถ้ายิงสวนไปเลยเนี่ยมีโอกาสเลยครับโอ้โหแต่เลือกที่จะแต่งบอลจังหวะหนึ่งครับ
โอ้โหยาวนี่แม่เมื่อสักครู่ดูครับ ผิดพลาดเต็มๆเลยครับ เกือบแล้วถ้าโดนประตูที่2มานี่โอ้โหถ้าความห่างเหลือแค่ประตูเดียวนี่คุกกี้รันนี่ใจเรื่องหัวจิตหัวใจนี่มาแน่นอนครับ โอ้ปั๊มบอลกันสวยครับตอนนี้บอย ให้ทะลุโอ้โหแม่เกือบผ่านครับตอนสุดท้าย ยะเปลี่ยนข้ามมาทางขวาแบงค์ดูครับมีความเร็วแบงค์ตบเข้าในแล้วได้ทีโอ้โหจับยาวเกินไปครับ
แต่ได้ครับพี่ปูทางด้านซ้ายจับก้อนหนึ่งทีครับ แล้วลงผ่านเข้าตรงกลางนี่โดนปัดฟาวครับ
จังหวะที่เรียกว่าแม่ผ่านไปแล้วครับโดนขาเข้าไปสะกิดครับ โอ้แล้วมีการขอเปลี่ยนตัวเลยแล้วตอนนี้ยะครับจะ สลับกับเพื่อนบ้างครับโอ้แล้วมาดูครับตำแหน่งฟรีคิกจังหวะนี้ของเกียรติเพชรครับโอ้โหนี่ตำแหน่งเดียวกับกาโซล่าเมื่อคืนเลยครับ
ก็ ตำแหน่งตะเคียนเนี่ยคล้ายๆแบบนี้ครับฉลับกำแพงแล้วเข้าครับพี่ปูอีกทีแล้วลูกนี้แล้วข้ามคานเลยครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับ
ไม่เหมือนกับประตูที่3ที่ทำได้ครับ
ตรงนั้นต้องบอกว่าเหมือนมีโชคนิดๆครับจะฉลับกำแพงทางด้านซ้ายแล้วบอลจะเปลี่ยนทิศไปมุมซ้ายของประตูเนี่ยไม่ทันจริงๆครับ
ก็ตอนนี้ทางด้านคุกกี้รันนี่ถอดเอายะครับผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์เนี่ยออกครับแล้วส่งนั้นบาสลงมาครับลงมาได้บอลจังหวะแรกแล้วโอ้โหไม่ยิงครับเข้าซ้ายไหลมายิงอีกทีนึงครับไม่ตรงกรอบครับคุกกี้รัน โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่เหมือนเข้าแล้วเท้าไม่ถนัดครับ
ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับแม่จังหวะจริงๆเนี่ยมีโอกาสจ่อแจ้งเนี่ย 2-3 ครั้งเลยนะนั่นคุกกี้รันก่อนหน้านี้ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วตัดสินใจยังไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่ครับ ข้างหน้าเนี่ยอาจจะ ไม่นิ่งพอครับตรงนี้ครับ
ก็ลูกเกมแบบนี้โอกาสมีแล้วถ้าทำไม่ได้แม่มันก็เหมือนว่า เรียกว่าโอ้โอกาสมันมีไม่ได้ มีนับครั้งไม่ถ้วนครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสแต่ละครั้งก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับพี่ปุ๊ดูครับเจอลุมสองยังไงครับโดนลุมหน้าลุมหลังอยู่จะไถไปลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โหนี่เขารู้ว่าคุกกี้รันนี่บอกว่าประกบพี่ปูนี่เอาไป2ไปเลยครับ
ใช่ครับ แกเลี้ยงบอลนี่บอลไม่เคยออกจากเท้าแกไปไหนเลย
โอ้เลี้ยงบอลติดเท้านี่จริงๆครับ
ใช่ครับนี่ เรียกว่าที่มาของคำว่าบอลติดเท้าเนี่ยครับ
บอลลูกนี้ก็เอาตัวรอดแล้วในด้านซ้ายมาโค้ช จ่ายทะลุมาให้พี่ปุ๊กลับตัวได้แล้วยิงลูกนี้ก็ข้ามคานนะครับ
เอาละตอนนี้เริ่มจะยิงนกตกปลาบ้างแล้วครับสำหรับเกียรติเพชร ช่วงต้นเกมนี้ต้องบอกว่ายิงแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหได้ลุ้นประตูเกือบจะทุกครั้งครับหลังๆนี่เริ่มจะเป็นนักคุกกี้รันครับบุกได้หวือหวามากขึ้นครับตอนนี้ตามลำดับครับแต่ว่าเวลาตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายซะแล้วครับ
แม่จะไปเองนะนั่นบอยเจอครับ ต้องบอกว่านี่คือนักมวยครับจะให้ผ่านง่ายๆคงไม่ได้ครับ เรื่องความฟิตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ
ก็บัวขาวฟิตยังไงเนี่ยน้องๆบัวขาวครับ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าวงการฟุตบอลเดี๋ยวนี้นักมวยก็หันมาเล่นบอลเยอะครับ
ใช่ครับแล้วอย่าว่าแต่นักมวยมาเล่นบอลเลยครับนักบอลเนี่ยหันไปเล่นนักมวยเยอะด้วยครับ
<laughs> มีให้ดูเยอะครับแม่ ดีสองดีใช่ครับแม่ เมื่อคืนก็เล่นกันเยอะครับ
ใช่ครับก็เรียกว่า
เล่นบาซ่ากันไปเยอะครับร้องไห้กันไปครับ โอ้โหก็ไปแย่งแชมป์ในบ้านเลยครับโอ้โหแล้วโหม่งลูกนี้ ยังปัดได้ครับแล้วเคลียร์มา นี่พ้นเขตก่อนแล้วก็โหจังหวะขึ้นโหม่งเนี่ยคนเดียวเดียวๆเลยครับ
ใช่ครับเป็นทางนั้นบาสครับแล้วจังหวะนี้ก็โอ้เป็น action สุดท้ายครับ